สวัสดีครับผมอาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้พามาดูเจ้าตัวเครื่องตัดหญ้า ECHO รุ่น เอส อาร์ เอ็ม ห้าสองศูนย์ แต่ที่วันนี้ที่ผมเอามานะผมอยากจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันมันเป็นเครื่องตัดหญ้าของ ECHO รุ่น เอส อาร์ เอ็ม สองสามศูนย์ห้า ครับคือตัวนี้นะครับมันเป็นเครื่องตัดหญ้ารุ่นน้ำหนักเบาเป็นรุ่นน้องเล็กของค่ายเขาเลยผมหาคำตอบกับมันมาประมาณ สามถึงสี่ วันด้วยกันจนวันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยผมต้องบอกว่าผมยกให้มันเป็นเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาที่เป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นน้ำหนักเบาเลยนะโดยปกติทั่วไปอะครับเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาๆอ่ะส่วนใหญ่ของ หลายๆยี่ห้อนะครับเขาก็จะลดคุณภาพลงลดขนาดลงลดอุปกรณ์เสริมต่างๆลงมีน้ำหนักที่เบาแต่สำหรับตัว ECHO เอส อาร์ เอ็ม สองสามศูนย์ห้า มันแตกต่างจากของคนอื่นตรงที่ตั้งแต่ผมแกะลังแกะกล่องมาครับตั้งแต่ผมได้รับสินค้ามาเนี่ยผมรู้สึกตกใจกับการอุปกรณ์ต่างๆกับตัวเครื่องตัดหญ้ามากๆเลยผมมาพูดถึงตัวเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่าอย่างตัวเครื่องยนต์ตัว ECHO สองสามศูนย์ห้า มันเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะขนาด ยี่สิบเอ็ด ซีซี ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แรงม้านะฮะแค่นั้นเองแต่ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยพอผมพูดเรื่องของ ซี ซี ไปเนี่ยแทบจะแบบปิดคลิปหนีเลยแต่ผมอยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ ECHO สำหรับตัว สองสามศูนย์ห้า ตัวเนี้ยได้ไปลองมีการทดสอบในเรื่องของกำลังเครื่องมานะครับก็ต้องบอกว่า ประทับใจมากเครื่องขนาด ยี่สิบเอ็ด ซีซี แต่ทำงานตัดหญ้าไม่ได้แพ้เครื่อง ยี่สิบหก ซีซี แต่อย่างใดเลยตรงนี้ผมก็รู้สึกว่ากำลีกำลังมันมีการตอบสนองได้ดีนะครับแรงบิดแรง torque มาได้ดีสไตล์คันเร่งนุ่มๆทำไมมันถึงตอบสนองได้ดีเพราะว่าอย่างตัว สองสามศูนย์ห้า ตัวเนี้ยเขาใช้เป็นคาบูเลื่อยยนต์มันเลยเป็นเหตุทำให้ตัว สองสามศูนย์ห้า ตัวเนี้ยมีอัตราการตอบสนองที่ต้องบอกว่าตามคันเร่งตามการใช้งานเราเลยมันเลยทำให้ผมรู้สึกโอ้โหประทับใจกับการใช้งานมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบชุดสตาร์ทตัวนี้ของ ECHO เขาจะเรียกชุดระบบสตาร์ทเขาว่าระบบ i-Start เรียกตามภาษาบ้านเราถ้าเอาให้คุ้นหูหน่อยเขาเรียก Reverse Start ต้องบอกว่าชุดสตาร์ทตัวนี้เขาคือต้นตำรับ ของชุดสตาร์ทแบบดึงเบาเลยซึ่งชุดสตาร์ทแบบนี้ผมต้องบอกว่าเหมาะกับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณผู้สูงอายุแน่นอนเด็กๆก็สามารถที่จะดึงได้สบายๆสำหรับชุดระบบชุดสตาร์ท
อ่ะเร่งหน่อยครับลูก
ของเขาหัวเทียนหัวเทียนก็ให้เป็น ของ เอ็น จี เค ตระกูลรุ่น R นะครับ บี พี เอ็ม อาร์ เจ็ด เอ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวเบอร์รองท็อปของตระกูลเครื่องยนต์ สอง จังหวะนะครับ ถือว่าเป็นตัวรองเลย อย่างตัว ECHO ห้าสองศูนย์ ตัวนี้ใช้ เอ็น จี เค อาร์ เหมือนกันนะครับ ซีรีส์ R เป็นรหัสตัว บี พี เอ็ม อาร์ แปด เอ ตัวนี้ บี พี เอ็ม อาร์ เจ็ด เอ ก็หัวเทียนก็ให้มาสุดแล้ว ระบบคอยไฟใช้ระบบคอยไฟของญี่ปุ่นเหมือนเดิม เหมือนกับพี่ใหญ่ของเขาเลย รู้สึกแบบโอ้โห มันให้ option ต่างๆ มาแบบจัดเต็มมากเลยสำหรับในในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ที่ผมลองไปทดสอบมาต้องบอกว่าโคตรประหยัดน้ำมันเลยครับ อัตราการเร่งการตอบสนองอ่ะค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ครับ มาในส่วนต่อไป ระบบชุดการตัดเอาเป็นว่าระบบชุดแฮนด์ก่อน ชุดแฮนด์ตัวนี้นะครับ บ้านเราตอนนี้กำลังนิยมนี่เลยชุดยกใส่เป็นแฮนด์สไตล์ยุโรป ส่วนใหญ่แล้ว บ้านเราอ่ะ ตัวยกเนี่ยมันก็จะเป็นของทั่วไปตามท้องตลาด มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทน ถ้าเกิดคุณมีการขัน มีการไขบ่อยๆ แต่สำหรับตัว สองสามศูนย์ห้า นะ มันให้มาจากโรงงาน ผมบอกได้เลยนะ มันหล่อมาจากโรงงานเลย คุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ในเรื่องของระบบตัวยกนะครับ หรือระบบตัวชุดแฮนด์เกรดอลูมิเนียมนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันคนละเรื่องกันเลย ถ้าคุณเดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้เลยนะ ถ้าคุณเคยใช้กกตัวยกชุดยกแฮนด์แบบเกรดจีนนะ งานมันจะคนละเกรดกันเลยครับ งานตัวนี้แข็งแรงแบบแน่นหนามาก แล้วสามารถที่จะคลายนะครับ คลายแล้วก็สามารถถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีรถเก๋งสามารถที่จะพับแฮนด์เก็บลักษณะแบบนี้ได้ด้วย ว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ เหมือนกับพี่ใหญ่ของเขาเลย พี่ใหญ่เขาจะเป็นตัวกกหาง เอ วี แบบอย่างนี้เลย พี่ใหญ่เขาจะมีระบบการสะเทือนต่างๆ แต่พี่ใหญ่อะสำหรับตัว ห้าสองศูนย์น่ะมันเครื่องมันสามแรงม้านะครับ มันก็จะมีแรงสั่นสะเทือนที่เยอะนะครับ เขาเลยต้องเป็นทำชุดกกหาง เอ วี มีลูกยางกันสะเทือนมาให้ แล้วก็เขาใส่ตัวยกมาให้อย่างนี้อ่าสำหรับตัว สองสามศูนย์ห้า ตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปใส่กกหาง เอ วี เพราะว่าตัวเขามันไม่ได้มีแรงสั่นสะเทือนขนาดนั้น แต่เขาให้ชุดยกแฮนด์มา แล้วแฮนด์อย่างนี้ดียังไง มานี่ครับ เดี๋ยวผมขอเริ่ม ผมจะแนะนำตัวนี้ก่อนสำหรับ ห้าสองศูนย์ นะทำไมมันถึงค่อนข้างที่จะหลงรักเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำตัว สองสามศูนย์ห้า ให้ดูอีกทีแฮนด์ของ ECHO ห้าสองศูนย์ นะทำไมมันถึงมีสรีระที่ดีนะครับ นี่ครับมาให้ดูกัน ชุดสายสะพายของเขาก็ดีมากนะครับ แต่ชุดแฮนด์น่ะเขาดียังไงสำหรับตัว ห้าสองศูนย์ เนี่ยเวลาเราตัดหญ้าเนี่ยเราสามารถเหวี่ยงองศา ได้ค่อนข้างหน้ากว้างแต่ถ้าคุณเป็นแฮนด์ทั่วไปนะครับแฮนด์เดิมๆจากโรงงานแฮนด์มันก็จะอยู่ประมาณนี้เวลาคุณเหวี่ยงไปปุ๊บเนี่ยมันจะติดหน้าขาเราเลยนะครับแล้วเราจะเหวี่ยงได้ไม่เยอะนะครับสำหรับแฮนด์แบบปกติอ่ะแต่สำหรับตัว ECHO ห้าสองศูนย์เนี่ยมันจะเหวี่ยงได้เยอะครับมันจะเหวี่ยงได้เยอะมากนะครับมันจะเหวี่ยงได้เยอะจริงๆไม่มาติดที่หน้าขาเราตรงนี้มันเลยทำให้ผมอะยกให้มันเป็นหนึ่งในดวงใจของเครื่องตัดหญ้าของผมเลยนะครับเป็นตัวท็อปในดวงใจของผมเลยอย่างตัว SRM สองสามศูนย์ห้า สิ่งที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้คือ ผมประทับใจตั้งแต่ผมแกะกล่องแล้วคือ สิ่งแรกที่ผมเจอเลย มันให้เป็นสายสะพายบ่าคู่แบบนี้นวมหนาๆแบบนี้ชิ้นงานไม่ได้กะโหลกกะลานะครับไม่ได้กองแก๊งเขาไม่ได้ลดต้นทุนมาเขาให้มาแบบนุ่มหนาเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเครื่องตัดหญ้าที่เป็นน้ำหนักเบาๆทั่วไปอ่ะรุ่นอื่นๆอ่ะส่วนใหญ่อ่ะถ้าคุณเคยใช้อ่ะคุณจะรู้ดีว่ามันให้มาเป็นบ่าเดี่ยวเส้นเล็กๆแต่สำหรับตัว ECHO อ่ะ มันให้มาแบบอย่างเงี้ยผมรู้สึกตกใจมากเลยนะทำไมเขาให้มาดีเกินขนาดนี้การปรับใช้งานก็ไม่ได้ยากด้วย สำหรับตัวชุดสายสะพายตัวนี้ปึ๊บปึ๊บดึงงี้อ่ะคุณก็เพียงแค่ปรับเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับสำหรับชุดสายสะพายเขานะวิธีการใส่เขาจะมีห่วงมาให้อย่างนี้นะครับคุณยกขึ้น คุณจับห่วงงี้ ของใส่รูอ่ะเดี๋ยวผมพาไป ดูชุดแฮนด์ของเขาอ่ะมันจะได้องศาสรีระที่ดีนะเวลาเราตัดเนี่ยปุ๊บเนี่ยเวลาเราเหวี่ยงคุณลองดูนะครับ คุณจะเหวี่ยงได้เยอะมากเหมือนกับตัวใหญ่เลยเขาออกแบบสรีระมาเพื่อคนที่ใช้งานถ้าเป็นรุ่นอื่นท่านก็จะรู้ว่าแฮนด์มันจะเป็นแฮนด์ตัว U เฉยๆเวลาเราเหวี่ยงปุ๊บเดี๋ยวก็ติดหน้าขาแฮนด์จะติดหน้าขาแล้วจะเหวี่ยงได้นิดเดียวนะครับแต่สำหรับตัว สองสามศูนย์ห้า ให้ option ต่างๆมาไม่ได้แพ้รุ่นตัวท็อปสุดของเขาเลยมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า มันคือตัวท็อปของในเวทรุ่นน้ำหนักเบาๆเลยแล้วอย่างวิธีการปลดนะมันก็ปลดง่ายเหมือนกับตัวใหญ่เลยดึงปึ๊กออกเลยนะครับทุกอย่างมันเลยเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะยกให้มันเป็นตัวท็อปนะครับ อ่าแล้วอย่าง อุปกรณ์ ที่เขาได้รับเนี่ยตัว สองสามศูนย์ห้า อุปกรณ์ที่ ที่คุณจะได้รับนะใบกำบังให้มาสองชิ้นเหมือนกับรุ่นตัวท็อปสุดของ ECHO เลยใบตัวใหญ่ตัวนี้มันจะเอาไว้ใช้สำหรับตัดเอ็นส่วนใบตัวเล็กๆแบบนี้เอาไว้ให้เราเปลี่ยนใส่สำหรับใบบังตอสามแฉกหรือว่าใบวงเดือนเขาก็จะมีอุปกรณ์อย่างเช่นกระปุกเอ็น auto มาให้ตัวนี้ไซส์สี่นิ้วซึ่งมันเหมาะแล้วก็ match กับตัว สองสามศูนย์ห้า มากกระปุกเอ็นตัวนี้นะผมเอาไปลอง test มาแล้วดูจากสภาพดูอ่าแล้วก็จะมีชุดพวกมือ service ต่างๆอันนี้ผมก็ลองแกะไป test มันแล้วแหละแล้วเขาให้ตัวนี้มาด้วยอีกหนึ่งใบ ตัวนี้เป็นใบตัดแบบบางตอสามฟัน ตัวนี้ไซส์แปดนิ้วไซส์ประมาณแปดนิ้วนะให้มาอีกหนึ่งใบต้องบอกว่าให้มาแบบไม่มีกั๊กสเปคไม่มีกั๊กของแถมใดๆเลยเดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทติดเครื่องให้ทุกท่านลองฟังเสียงกันดูซุ้มเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้สูงอายุอ่ะผมมั่นใจว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากเรื่องของตัดปัญหาไปได้เลยนะครับในเรื่องของการสตาร์ทติดยากสำหรับตัว Echo ตัว สองสามศูนย์ห้า ผมมั่นใจว่าคุณจะไม่เจอปัญหานี้แน่นอนจะอารมณ์เหมือนคุณอยากจะหยิบใช้เครื่องคุณอยากจะตัดหญ้าวันอาทิตย์เนี่ยคุณก็สามารถหิ้วมันไปเติมน้ำมันแล้วตัดได้เลยคุณจะไม่ต้องมาเออจะตัดหญ้าทีคุณก็ต้องเอาเครื่องตัดหญ้าไปซ่อมทีสำหรับตัว สองสามศูนย์ห้า ผมมั่นใจว่าคุณจะไม่เจอปัญหานี้แน่นอนตัวนี้มันเป็นเครื่องสองจังหวะนะดังนั้นน่ะคุณก็จะต้องมีการผสมน้ำมันทูทีการที่คุณเลือกใช้เครื่องตัดหญ้าที่มันมีคุณภาพดี top top อย่างเหมือนตัวนี้นะคุณก็ควรเลือกใช้น้ำมันทูทีที่มันเกรดดีๆนิดนึงอย่าไปใช้เกรดธรรมดามันไม่คุ้มกันครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันเกิดความเสียหายถ้าเกิดเราผสมผิดพลาดมันจะไม่ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ของเราหลังจากเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมผสมน้ำมันทูทีเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นคุณมากดปั๊มน้ำมันตรงด้านนี้นี่ปั๊มงี้เลยปั๊มงี้เลยปึ๊บประมาณนี้นะครับแล้วก็ดึงโช้คโช้คจะอยู่นี้นะไอ้ปุ่มปุ่มกลมๆด้านบนงี้คุณดึงโช้คขึ้นมาเลยปึ๊กอย่างนี้นะครับพอคุณดึงโช้คเสร็จแล้วสวิตช์นะตัวนี้สวิตช์เปิดปิดดับเครื่องนะให้คุณดันสวิตช์ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับหลังจากนั้น ดึงนี้ อ่าพอมันทำท่าจะติดงี้ใช่ไหมครับ เอาตัวโช้คกดลงไปฟึบอย่างนี้นะนะครับ อ่าดึงทีนึง อ่าแล้วก็วอร์มเครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนการใช้งานนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมเร่งให้ดูนะครับ เครื่องเนี่ยเร่งตามมือเราเลยนะครับ อืม นี่นะครับคือแบบ เสียงมันแบบเร่งตามติดนิ้วเราเลยนะครับมันก็ได้มาจากตัวคาบูที่เขาใช้คาบูระบบเดียวกับคาบูเลื่อยยนต์เลยทำให้มีการตอบสนองที่ดีนะครับกำลังในการใช้งานที่ดีเราก็ต้องบอกว่าเครื่องแค่ ยี่สิบเอ็ด ซีซี แต่เท่าที่ผมวัดรอบเครื่องยนต์มาเนี่ยนะครับรอบเครื่องยนต์มันขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบผมลองวัดเครื่องด้วยตัวเปล่านะครับ แต่พอลองไปใช้งานจริงอ่ะกำลังในการใช้งานนะครับรอบมันเหลือๆอยู่แล้วสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องน้ำหนักเบาๆอย่างเงี้ยเหมาะกับงานประเภทไหนยังไงผมต้องบอกงี้กันนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าเล็กๆอ่ะมันเหมาะกับการที่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายหรือคุณผู้สูงอายุหรือว่ามันเหมาะกับการที่เราไปเก็บหญ้าเล็กๆนะครับหญ้าไม่ได้ใหญ่มากถ้าหญ้ามันยาวเกินไปผมก็แนะนำว่าคุณอาจจะต้องเลือกใช้ใบให้มันเหมาะสมกับงานนิดนึงแต่ถ้าคุณไปฝืนใช้ใบตัดหญ้าหรือว่าคุณไปฝืนใช้เอ็นฝืนใช้อุปกรณ์ตัดใบตัดหญ้าต่างๆที่มันไม่ตรงกับงานเวลาคุณใช้งานคุณจะรู้สึกเหนื่อยผมจะมาสรุปให้นะครับว่าสำหรับตัวเครื่องตัดหญ้า ECHO รุ่น เอส อาร์ เอ็ม สองสามศูนย์ห้า ที่ผมยกให้มันเป็นเครื่องตัดหญ้าระดับตัวท็อปของรุ่นน้ำหนักเบาผมมองอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณคิดว่าคุณมองหาแค่เครื่องตัดหญ้าถูกๆเครื่องตัดหญ้า ECHO SRM สองสามศูนย์ห้า เครื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมองหาเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาๆที่คุณจะที่สุดของทุกเรื่องอย่างเช่นเรื่องออปชั่นต่างๆนะครับในเรื่องของน้ำหนักเบาในเรื่องของสรีระในการใช้งานที่ดีนะครับในเรื่องของออปชั่นที่เขาให้มาต่างๆที่คุณอาจจะไม่ได้จากรุ่นอื่นๆเลยแถมมันยังคงความเป็น ดี เอ็น เอ ของเครื่องมือระดับมืออาชีพใช้อยู่นะครับเหมือนกับพี่ใหญ่ตัว ECHO SRM ห้าสองศูนย์ ผมมองว่า ECHO SRM สองสามศูนย์ห้า มันคือคำตอบเดียวเลยนะครับที่ผมคิดว่ามันจบที่สุดณตอนนี้สำหรับเครื่องน้ำหนักเบาเหมาะมากเจ้าของบ้านที่คิดว่าจะเอาไว้ดูแลส่วนของตัวเองนะครับเก็บงานเล็กๆน้อยๆไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหรือคุณผู้สูงอายุที่ยังอยากจะออกกำลังกายในการตัดหญ้าอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมว่าแม้แต่มืออาชีพเองอ่ะต้องการเครื่องสำรองที่จะเอาไว้แบบเก็บรายละเอียดในงานรับจ้างของคุณเองที่อามพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมว่าคุณเองจะได้มาลองสัมผัสตัวจริงสามารถที่จะมาลองสัมผัสตัวจริงหรือว่าอยากจะมาลองดูว่าเออมันเหมาะสมกับท่านไหมก็สามารถมาดูที่บริษัท เก้าเก้า เจ เค ของเราได้เลยคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายมาเนี่ยซึ่งคลิปนี้ผมเชื่อว่ามันยาวคุณจะเข้าใจเลยว่าเบาแบบมีคุณภาพตัวท็อปแบบมีคลาสมืออาชีพอยู่นะครับมันจะรู้สึกยังไงนะครับคลิปนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจสำหรับเครื่องตัดหญ้า ECHO รุ่น เอส อาร์ เอ็ม สองสามศูนย์ห้า ตัวนี้ผลราคานะครับช่วงเปิดตัวนี้เท่านั้นนะครับอยู่ที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าหมดจากหกแปดนี้จะเป็นอีกหนึ่งราคาสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางบริษัท เก้าเก้า เจ เค ของเราได้เลยในหน้าช็อปนะครับคุณอยากจะมาดูด้วยตัวเองคุณ search Google Map พิมพ์ว่าบริษัท เก้าเก้า เจ เอส เค และสามารถมาได้เลยนะครับเราก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็นท่านไหนที่คิดว่า ไม่สะดวกที่จะมาอยากจะได้ตัวนี้เราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย แล้วก็มีบริการเก็บเงินทั่วประเทศไทยด้วย มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ยาวที่มันจะช่วยทำให้คุณน่ะตัดสินใจในการเลือกซื้อเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาๆได้ดีขึ้นนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้อาร์มขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ